อรุณสวัสดิ์เต้าเต๋อจิง เผยแพร่วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามหาต้นสายปลายเหตุ จึงรู้แจ้งเห็นจริง เนื้อหา ข้าไม่รู้เป็นลูกใคร คล้ายดำรงอยู่ก่อนปฐมกาลใดๆ คำว่า ข้าไม่รู้ หมายถึง ท่านเหลาจื่อไม่รู้ว่า เต้ามาจากที่ใด การที่ท่านเหลาจื่อบอกว่าไม่รู้ มิใช่แกล้งสร้างสถานการณ์ให้ฉงนงงงวย แต่เป็นเพราะท่านเหลาจื่อไม่สามารถสืบเสาะเบาะแสต่อไปได้อีก แต่มนุษย์มักชอบสืบหาต้นสายปลายเหตุให้จนได้ ดังนั้นท่านเหลาจื่อจำต้องให้นามของต้นธารว่าเต้า คำว่าคล้ายมีสองความหมายดังนี้ หนึ่ง ดูเหมือน สอง เริ่มต้นของฟ้าดินที่มีรูป คำว่าปฐมกาลหมายถึงบรรพบุรุษผู้ให้กำเนิดสรรพสิ่ง คำว่าปฐมกาลในอักษรจีนโบราณ มีความหมายว่า ราชาสวรรค์ ผู้เป็นเจ้าแห่งเหล่าทวยเทพ เมื่อเทียบกับโลกมนุษย์ เรามีราชาแห่งมนุษย์ ซึ่งหมายถึงประมุขของมวลมนุษย์ ข้าไม่รู้เป็นลูกใคร คล้ายดำรงอยู่ก่อนปฐมกาลใดๆ หมายความว่า เต้าคือต้นกำเนิดของทุกสิ่ง คือการดำรงอยู่ก่อนการเริ่มแรกของสรรพสิ่งที่มีรูป อีกทั้งยังอยู่ก่อนบรรพบุรุษและเหล่าทวยเทพด้วยซ้ำ นี่แสดงให้เห็นถึงแนวคิดอเทวนิยมของท่านเหลาจื่อที่ประจักษ์ชัด ในจักรวาลไม่มีเทพเทวดาองค์ใดที่สรรสร้างสรรพสิ่ง มีแต่ถูกฝืนให้เรียกชื่อว่าเต้าที่ค้ำจุนจักรวาล เต้านี้มีคุณลักษณะดังนี้ ข้อที่หนึ่ง เต้าคือสิ่งหนึ่งที่ผสมผสานเป็นหนึ่งเดียว มิอาจแบ่งแยก ดำรงอยู่ก่อนฟ้าดิน เต้าอยู่ก่อนที่สรรพสิ่งจะเกิด ข้อที่สอง เต้าคือสภาวะไร้รูป ไร้ภาพลักษณ์ จึงเรียกว่าเลือนราง เต้าไร้รูปโฉม แต่ยังสามารถให้กำเนิดสรรพสิ่งที่เพียบพร้อมด้วยรูปลักษณ์หลากหลาย เต้าไร้ภาพลักษณ์ แต่ยังให้กำเนิดมวลชีวิตที่มีภาพลักษณ์ เป็นเพราะเราไม่สามารถสาธยายได้ จึงให้ชื่อว่าเลือนราง ข้อที่สาม เต้าคือ หากเต้าคล้ายสิ่งใด ย่อมเป็นสิ่งที่เล็กกระจิตริดมานานแล้ว เต้าไม่เคยเหมือนสิ่งใด หากเหมือนกับสิ่งใด สิ่งหนึ่ง แสดงว่าเต้านั้นเป็นสิ่งที่เล็ก ข้อที่สี่ เต้าคือ ฟ้าดินไร้เมตตา เห็นสรรพสิ่งเป็นเช่นหุ่นฟาง เต้ารักษาความว่างเปล่า ไม่มีชิดใกล้ ไม่มีห่างไกล และไร้อารมณ์ ความรู้สึก ธรรมชาติคืออัตลักษณ์ของเต้า เป็นตัวของตนเอง มีบทบาทในการคงความสมดุล สร้างสรรค์ และคงความกว้างใหญ่ไร้ขอบเขต ชะตากรรมของสรรพสิ่ง ล้วนมาจากการก่อกรรม และกรรมนั้นตามสนอง ท่านเหลาจื่อไม่เคยก่อตั้งศาสนา หรือสำนักลัทธิใดๆทั้งสิ้น ไม่เคยวาดขีดจำกัด และไม่เคยตั้งตัวเป็นผู้สูงศักดิ์เพื่อให้ผู้คนมาบูชากราบไหว้ เต้าที่ท่านเหลาจื่อกล่าวถึงคือองค์รวม มิใช่เพียงเศษเสี้ยวใดเสี้ยวหนึ่ง เต้าให้กำเนิดสรรพสิ่ง และยังอยู่ท่ามกลางนั้น แต่ก็ยังสามารถอยู่เหนือสิ่งนั้น สรรพสิ่งมีเกิดมีดับ แต่เต้าไม่มี ท่านเหลาจื่อให้เราใช้มุมมองของธรรมชาติ และกฎเกณฑ์ไปขบคิดถึงจักรวาล และชีวิตมนุษย์ วิธีนี้เป็นการใช้หลักการที่ขึ้นด้วยเหตุและผล แทนที่ความเชื่อที่งมงาย เมื่อพบเจอต้นสายปลายเหตุ การเวียนว่ายของกฎแห่งกรรม จะถูกเปิดเผยอย่างชัดเจน เมื่อเห็นทุกสิ่งอย่างทะลุปรุโปร่ง เราจึงสามารถรู้สึกถึงความมั่นคงปลอดภัย ดังนั้น การค้นหาเหตุที่ต้นตอ จึงรู้แจ้งเห็นชัดชะตาของตน เมื่อเล็งทิศทางได้แม่นยำ จึงยืนหยัดเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นใจ ชีวิตทุกข์เพราะซับซ้อนวุ่นวาย ชีวิตผาสุกเพราะเรียบง่าย กระบวนการนำสู่ความผาสุกก็คือกระบวนการที่ทำให้ชีวิตเรียบง่าย หนีความซับซ้อนวุ่นวายไปให้ไกลเท่าใด ชีวิตก็จะอิสระเท่านั้น เข้าใกล้ความเรียบง่ายมากขึ้น ผาสุกก็จะมากขึ้น ความผาสุกได้มาง่ายๆนี่เอง อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด